ใช่เหรอ
วันนี้ก็มา กินอะไรกินอย่างก่อน
ข้าวนอกบ้านครับ
ฮะอ๋อ
กินกับข้าวนอกบ้าน
เมื่อนี้ก็มากินข้าวนอกบ้าน กับครอบครัว
ภาษาลาว
เออ
ไปเลยวันนี้ผมโปรมีงานเรามากินข้าวนอกบ้าน
กินเลยปอมอย่าอยากอาย ม่วนม่วนใส่อันไหนมันสิเย็น อย่าเป็นคนใจกันตั้งทางไหนให้ได้
ใช่เขาเจ้าสิว่า ถ่ายอ้อมๆนี้ได้ไหมเนี่ยเขาจะไม่ว่า
ได้
อืม
มากับแม่ เมีย ครอบครัว
ตำเมี่ยงอร่อยนะคะ ตำของอีสานค่ะ
ครับมากินน้ำกันนะครับ
นี่ก็ผัดไทยโคราชก๋วยเตี๋ยว
แซ่บอยู่ครับแต่ว่าปลาแดกใส่หลายไปจังหน่อยครับ สำหรับ การเข้าร่วมงานก็ได้เชิ้ตเสื้อตัวหนึ่งครับ เขาบอกว่า ใครที่ถอดเสื้อนี่ก็ได้เสื้อฟรีผมถอดไปครับ ได้เสื้อฟรีเลยครับตัวนี้
โชว์เซ็กซี่ให้ดูหน่อยได้ไหม
เพลงคุณไม่เซ็กซี่เลย ไม่เซ็กซี่
เหลือใส่ให้เดี๋ยวดูเยอะ
ผมนั่งอยู่แถวนั้นติด สาวๆ
ข้างหน้านั่งนิ่งตัวเก่งกันไปหมดแล้วนะฮะ
โอ้โหคุณลุงเอง ถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะครับผม โอ้โห ไปบ้านมีปัญหาแน่ๆ แล้วก็เรื่องสาม
Give it to me, I'm
ครับผมครับผมนี่เป็นไงครับ อาบน้ำ AQUS SL นะครับผมซึ่งเป็น อ่างอาบน้ำเบอร์ลินรุ่น JSP 8300ด้านทางดีไซน์สวยทำขึ้นรูปด้วยอะคริลิกทั้งตัวดีไซน์ล้ำสมัยรับน้ำหนักสูงสุด 1,000 กิโลกรัมขาสแตนเลสผมโซขาสิงเนื้อ ตลอดอายุการใช้งานราคาถูกแสนถูกเพียง 29,900 ครับผม
ครับ
ผมได้ที่หลักเปลี่ยนเยอะๆเปลี่ยนเยอะ ผมชอบตรงไหนรู้ไหมฮะรุ่นนี้
รุ่นไหนครับ
ครับผมสามารถทนทานนะครับผมแรงกดได้ถึง 1,000 กิโลกรัมเพราะฉะนั้นจะขย่มก็ได้ จะขย่มบนอ่างนี้ก็ได้
1 บาท
1 บาทนะครับผม1 บาทนะอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนนะครับ
ใช่เหรอ วันนี้ผมรู้สึกว่าไม่มีแขกผู้มีเกียรติเลยนะฮะมีแต่ ญาติญาติคุณยุ้ยนะฮะแต่
สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
กี่วันนะคุณปื๊ด
โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ด้วยกันนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณปื๊ดเอาไม้เขี่ยๆก็ได้นะฮะ
ได้ครับระวังสะดุ้งนะครับมีล็อกมุกนะครับ